I LOCO สงสัยให้ถาม
ครับ ยอด เพาเวอร์ออดิโอ นะครับวันนี้เราจะพาไปดู รีโวหัวเดี่ยวติดเครื่องเสียงนะครับชุดนี้เป็นชุดใหญ่เลยนะครับเป็นชุด VIP ประตูเต็มบานนะครับแล้วก็ยกเบาะผู้โดยสารออกนะครับแล้วก็มีหลังคา VIP ด้วยนะครับชุดนี้เป็นชุด 12 นิ้วชุดนี้เราจะใช้ อุปกรณ์ของผลิตภัณฑ์ I LOCO ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันครับเชิญครับ นะครับเดี๋ยวเราพามาดู ในส่วนของประตูก่อนนะครับประตูชุดนี้เป็นประตู VIP นะครับ ชุดนี้เราใช้ 8 นิ้วของผลิตภัณฑ์ I LOCO นะครับแล้วก็แหลมใหญ่ นะครับแล้วก็เราจะใช้โทนเป็นสี น้ำตาลเข้มนะครับตัดด้วยไฟสีทองนะครับแล้วก็ ป้ายชื่อนะครับเราสไลด์เป็นชื่อของ เจ้าของนะครับเป็นเจ้าของรถ นะครับแนวนี้อันนี้ก็จะเป็นแนว VIP หน่อยนะครับหรูๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรา พาไปดูส่วนอื่นๆครับ นะครับแล้วชุดนี้ก็ เป็น พื้นเบาะนั่งนะครับข้างล่างเราฝัง อะคริลิกนะครับเราใช้อะคริลิก สามารถเปิดปิดได้นะครับระบายความร้อนได้นะครับเราใช้ power ของ ผลิตภัณฑ์ I LOCO นะครับ 2,200 วัตต์ขับ 2 ตัวนะครับเราขับ 12 นิ้ว 220 ตัวละดอกนะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับด้านบนเป็นดอกซับบูเฟอร์นะครับ12 นิ้วของผลิตภัณฑ์ I LOCO นะครับเป็น 180ไม่ใช่ครับชุดนี้เป็น 220 นะครับ220 3 ก้อนนะครับแล้วก็ ชุดขับกลาง นะครับชุดขับกลางเป็น 8 นิ้วผลิตภัณฑ์ I LOCO นะครับอยู่ด้านในรถนะครับแล้วก็ใช้แหลมใหญ่นะครับเป็นแหลมสีแดง นะครับแล้วก็ชื่อร้านไทเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ power ครับ power เสียงกลาง ครับเดี๋ยวเราพาไปดู power เสียงกลาง ครับ power เสียงกลางชุดนี้เป็น ของ Strongel นะครับ ชุดนี้เป็น คัดดีนะครับบอกเลยว่า power ชุดนี้เสียงกลางแรงมากนะครับสามารถ ไปกับเบสได้ เนื้อเนียนๆเลยนะครับไม่มีร้อนไม่มี protect นะครับ3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอัดยาวๆเลยนะครับแล้วก็ชุด front ครับเราเปลี่ยนชุด front ให้ด้วย นะครับเราพาไปดูชุด front นะครับชุด front เป็น งานตรงรุ่น Revo นะครับ4 กิก นะครับเป็น Revo 4 กิกตัวนี้เสถียรมากนะครับแล้วก็เป็นปี ด้านล่างเป็นปีนะครับปีชุดนี้เราสั่งประกอบขึ้นมาใหม่เลยนะครับเป็นปีใช้เฉพาะรถคันนี้เลยนะครับสามารถเบสปรับเบสกลางแหลมได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้ ง่ายๆ นะครับเดี๋ยวเรา ลองไป test เสียง
I LOCO สงสัยให้ถาม
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, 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 dance, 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 dance,
I LOCO สงสัยให้ถาม
Dance for me, dance for me, dance for me. Dance for me, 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 dance for me.
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านติดตั้งนะครับร้านยอด เพาเวอร์ออดิโอ นะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับร้านยอด เพาเวอร์ออดิโอ นะครับแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งค่ายแบรนด์นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ I LOCO นะครับ
ไอโลโก้สงสัยให้ถาม
ถ้าใครสนใจนะครับที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับสามารถ ติดต่อผ่านทางเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะครับคอย แนะนำนะครับให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ